สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าๆของวันทำงาน วันนี้มีช่วงเช้าๆมี มิตซูบิชิสตราด้านะครับสตราด้าโฟวิลนะครับสตราด้าโฟวิลวันนี้มามีอาการเลื้อยนะครับ เจอคลื่นเจอเส้นถนนมีอาการเลื้อย ขึ้นพวงมาลัยนะครับ สาเหตุเกิดจาก ลูกหมากนะครับ พวกลูกหมากคันส่งคันชักกล้องยานะครับ ขึ้นเช็คดูเบื้องต้นแล้วนะครับ ลูกหมากน่าจะ โละหมดนะครับ เพราะว่า หมดอายุแล้วนะฮะ รู้สึกจะหมดอายุ จริงๆรถไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เจ้าของเป็นผู้จัดการธนาคารนะครับ ใช้บ้างขับไปไร่ไปสวนวันหยุดนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับสภาพดีอยู่นะครับ เพียงแต่มีน้ำมันเยิ้มนิดหน่อยแล้วก็มี ลูกหมาก ตามอายุขัยของมันนะครับ ตามอายุของอะไหล่นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ณัฐยนตรกิจอุดรธานีนะครับ หรือช่อง Nutลูกหมากยนต์ ช่อง YouTube นะครับ สาเหตุเบื้องต้นนะครับก็คือ ลูกหมากคันชักสั้นยาวนะครับแล้วก็กล้องยานะครับ ลูกหมากปีกนกนี่อาจจะหมดอายุแล้วนะครับก็เลยจะโละทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีสายไม้นะครับสายไม้ที่มันดัง วิ่งมีอาการแคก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 บนหน้าปัดนะครับ ส่วนน้ำมันเยิ้มนี่น่าจะเป็นอ่าไม่ใช่ ซีลคอหลังอย่างเดียวนะหลายอย่าง แต่หลักๆที่รั่วแรงที่สุดก็คือ ซีลคอหลังนะครับ ซีลคอหลังตัวนี้นะ รั่วแรงนะ น้ำมันหยดเยอะเลยเนี่ย คันส่งคันชักคันชักสั้นยาวนะครับ นี่คือคันชักสั้น คันชักสั้น คันชักยาว ขาไก่นะครับ โอเคเดี๋ยวโละลูกหมากทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเอาเลย ถอดออกมาแล้วนะครับ ลูกหมากปีกนก ลูกหมากปีกนกบนล่าง หมากปีกนกบนถอดแล้ว ลูกหมากปีกนกล่างถอดแล้วนะครับ หัวเพลา ยางกันฝุ่นเพลานะครับเปลี่ยนยางกันฝุ่นเพลาโฟนะครับ นี่นะครับถอดออกมาแล้ว ถอดออกมาแล้ว เตรียมเปลี่ยนยางนะครับลูกหมาก ถอดออกมาหมดแล้วนะครับ ลูกหมากสองข้างถอดออกมาหมดแล้วลูกหมากราวหน้านะครับคันส่งคันชัก กล้องยาขาไก่ถอดออกหมดแล้ว ทีนี้ก็จะมา ซีลคอหลังนะครับ รั่วเยอะมาก ซีลคอหลังรั่วเยอะ หยดเลยนะครับ นี่จะเปลี่ยนซีลคอหลังอีก อีกหนึ่งที่นะครับ ซีลคอหลังมันหยดเยอะนะครับ ส่วนน้ำมันโซล่า นะครับส่วนน้ำมันโซล่านี่ซึมออกมาจากปั๊มนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปหาช่างเครื่องนะครับ ส่วนปั๊ม ปั๊มรั่วนะครับ ปั๊มดีเซล รั่วซึมน้ำมันไหลหยดลงมานะครับไหลซึมลงมา อาการหนักก็คือตัวนี้นะครับซีลคอหลังเดี๋ยวเปลี่ยนซีลคอหลังก่อนนะครับ ยกเกียร์ลงมาเปลี่ยนซีลคอหลังนะครับ ตัวอื่นก็มีซึมๆบ้างนะครับแต่ไม่เยอะ ไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะแยะนะครับ ไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะเพราะว่ามัน มันซึมไม่ได้เยอะมากนะครับแค่ซึมซึม ไอไอนะครับ ไม่เหมือนซีลคอหลังซีลคอหลัง รั่วหยดเลยนะครับต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวลำบาก ในอนาคตนะครับ มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สรุปแล้ววันนี้เดี๋ยว มีลูกหมากยกชุดแล้วก็เปลี่ยน ยางกันฝุ่นเพลา หัวในด้านซ้ายแล้วก็ ลูกหมาก ปีกนกลูกหมาก กันส่งกันชักกระหาไก่นะครับแล้วก็ซีลคอหลังนะครับ ส่วนสายไม้นี่ดูก่อนนะครับมันดังอยู่ตรงหน้าปัด เดี๋ยวดูก่อนว่า เขาใส่มาตรงหรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วมันสายไม้ยังใหม่ๆอยู่นะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆอยู่นะครับ มาไม่น่าจะนานนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับสายใหม่โอเคครับผม น็อตยึดรอบๆถอดเสร็จแล้วนะครับ น็อตยึดรอบเกียร์ถอดเสร็จแล้วจะถอดคาน แล้วถอดคานออกมานะ น็อตคานแปดตัวนะครับ
นี่ติดอยู่มั้ง
ติดตัวไหนนะ
ติด
ค่อนข้อออก
ติดสนิม
เออ ออกแล้ว
พวกนี่ว่าวะ
ปั๊มเสร็จแล้วนะครับ ปิดตัวไหน ปิดได้ป่ะเนี่ย ใช้เครื่องยกลงนะครับ ตัวใหญ่มากพอๆใกล้ๆเคียงกับ G-Wagon แต่ G-Wagon เกียร์ออโต้ตัวนั้นจะใหญ่มากนะหนักมาก
โอ้ตาก็ลูกใหญ่แล้ว
เครื่องใหญ่เลยเครื่องสามพัน
เครื่องเท่าไรบ่
เครื่องสามพัน
ปกติเครื่องน้อยๆอันบักใหญ่เลย
สายไหม สายไหมมันเข่าแค่นี้เห็นมั้ยเนาะที่พี่แค่นี้นี่ สายใหม่ ข้างล่างดูดีใช้ได้ ถอดน็อตเสร็จหมดแล้วนะครับ น็อตยึดเสื้อเกียร์ ตอนนี้ถอยออกมาแล้ว
ปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลง
ถอยออกมาแล้ว
หน่อย หักคอวะ บ่ครับบ่ครับ
อ่าถอยยันยันหล่อมา
เขา พอ
ยันหล่อมา เออ ถอยออกมาแล้ว โอ้ติดติดนั่นน้อยหนึ่งว่ะท่ะ
เนี่ย
ติดไอ้นั่นน้อยหนึ่งว่ะ ติดเดินหมูน้อยหนึ่ง บัดเข้าที่เขายากที่เด่น นึกว่าต้องถอดเรา
ถอดแผ่นเครื่องมันลง ถอดแผ่นเครื่องมันเลยบ่ เออ
ถอดตัวง่ายกันเลยนะพี่ว่า ที่ว่ายากกว่าไหนเนาะ อันนะ
เออ
โอเค ตรงนั้นก็ได้เอาได้แล้ว ถอดออกมาแล้ว ลูกเกียร์โฟ เกียร์ธรรมดาโฟวินนะครับสตาร์ด้าโฟวิน
ว่า กินยังวะ ดูเลย ไฟต้องมี
พ่นไปเดือยมันพ่นไปแล้ว พี่พี่พี่หูพี่ข้างหลังตัวพี่เท่า
ไป
นี่นี่ นี่ใส่มือใส่มือ เออใส่มือ
มัว
ใส่มือนี่นะ
แล้วนะ
รุดแล้วนี่มันคาบพี่
แล้วปล่อยลงเลย
มันคาบพี่ตัวถอด
ปล่อยปล่อยลงให้มันเอียงลง
ตัวถอดหูปะ
ไม่ได้ถอดบ่บ่
ถอดได้ลุงว่าหู
เก็บตัวที่ตี ถอดหัว
ติดหูประคองเครื่อง ติดหัวตัวบกตุดติดหัวตุดติด โอเค อันละ
เอาขึ้นให้ยัง มาเอาลง
คอยเอาเบาลงลงเลยลงเลยลงเลยโอเค
เรื่อยไปเลย
จำเลยสุดยอดถอดยกลูกเกียร์ออกมาแล้วนะครับ ยกลูกลงมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวสอดถอดซีลนะครับ ลูกเกียร์ถอดออกมาแล้ว ดูซิเปลี่ยนได้นานหรือยัง ลูกปืนยังใหม่อยู่ ดูแผ่นคาร์ดใหม่หรือเปล่า แผ่นคาร์ดยังดี ยังใหม่อยู่ใช้ได้อยู่ รวมหมดแล้วตกแตกตกแตก โอ้ดังเลย เลยสิเปลี่ยนใหม่ซะละมั้งแผ่น เปลี่ยนเฉพาะแผ่นมันนะ วี วีเรียบอยู่วีดี ดูซิยี่ห้ออะไร ล็อกแรกล็อกแรก ดัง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  สปริง สปริงดังสปริงดัง โอ้ หมุนหมดแล้ว โอ้ สงสัยต้องได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ซะเลย แต่นายกลงมาแล้วนะครับ สปริงหลวมหมดแล้ว ถอดลงมาหมดแล้วนะครับ ไฟวิน แผ่นคลัตช์วีคลัตช์ ลูกเกียร์นะครับ ลูกเกียร์ ลูกเกียร์นะครับ ถอดลงมาหมดแล้ว แผ่นคลัตช์วีคลัตช์นี่ไฟวินนะครับลูกปืน ต้องเปลี่ยนหมดนะครับ ถอดลงมาแล้วมันเสียหมด ถอดลงมามันเสียหมดเลย น้ำมันซึมลงมา ผมว่าน่าจะเป็นที่ เออ มันมันไหลเละตุ้มเป้งไง เละตุ้มเป๊ะ โอเคเดี๋ยวไล่ดูอีกทีหนึ่งน่าจะปี ยางฝาวาล์วด้วยนะครับไหลลงมา ไหลลงมาจากข้างบน เยิ้มมาหมดเลย เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้อะไรกองเต็มอยู่เลยนะครับตอนนี้เสร็จแล้ว หายเกลี้ยงหมดแล้วตอนนี้ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ ประกอบเสร็จหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว ลูกหมากปีกนกบน ลูกหมากขาไก่ลูกหมากกระชักสั้นยาว เรียบร้อยหมดแล้วประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งสองข้าง นี่กล้องยา อันนี้ก็ลูกหมากกระชักสั้นยาวลูกหมากปีกนกบนล่างนะครับ ยางกันฝุ่นเพลา นี่นะครับ ยางกันฝุ่นเพลาตัวนี้อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว เกียร์ยกขึ้นแล้วนะครับ เกียร์ยกขึ้นเรียบร้อย แท่งคลิก นี่นะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบ เพลาโฟ ไอเพลากลางโฟนะครับ เพลากลาง เพลากลางเซนเตอร์ยังไม่ใส่นะครับเหลือนิดนึงนะครับ เกียร์เกอร์ยกขึ้นเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อีกนิดนึงเดี๋ยวก็ ลงดินแล้วนะครับเดี๋ยวก็ลงพื้นแล้วนะฮะ ตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งพวงมาลัยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Nutยนตรกิจอุดรธานีนะครับ หรือช่อง Nutลูกหมากยนต์ ช่อง YouTube นะครับ ของ